ทำไปเถอสมาธิเนี่ยใจหยุดนิ่งถูกส่วนนี่นะดีเยวจะมีสิ่งดีๆมันเกิดขึ้นกับชีวิตของเราชีวิตภายในเป็นชีวิตที่มหัศจัน,นย์เดียวกะเดี๋ยวคุณหลวงปู่นี่นะที่ท่านบอกปึงก็ถึงนิพพานน,น่ะนะอืมหน้ามหาตรจ์น ถ้าเราฟังอีกประโยคหนึ่งเราจะยิ่งมหัจจันย์มหัจจันย์มากเลยเราจะรู้จักท่านมากขึ้นดีวันนี้ไม่ค่อยมีเวลานะแต่ก็ก็ฝากตรงนี้ทิ้งเอาไว้เนี่ยท่านบอกว่านิพพานนะ่ะพูดเทศไปมาแล้วเจ็ดวันไม่ถอนถอย แปลว่านะไรเนื้อที่หนึ่งตารางเมตรท่านนั่งบนอาสนะผืนเดียวหลับตา,มมาเบาๆหนิ่งดิ่งก็ไปสู่ภายในเจ็ดวันเจ็ดคืนเพราะคำว่าไม่ถอนถอยเนี่ยไปมาแล้วนี่เข้าใจว่าตอนช่วงที่ท่านยังแข็งแรงอยู่นะท่านก็พูดฝากทิ้งเอาไว้สำหรับผู้มีบุญในยุคหลังๆ จะได้ข้อคิดสกิจใจเกิดแรงบันดานใจในการปฏิบัติธรรมพูดแล้วท่านก็หัวเละมือจับดึงไฟนี่นะเอยเออขอสักวันหนึ่งนะี <c oughs> ่ท่านไม่ถอนถอยจดวันจัดคืนโอ้เอาวันนี้เลยลืมลืมเล่าเรื่อง ค้างเมื่อวานลืมอ่ะไม่เป็นไรเราลืน่นไปก่อน